สวัสดีครับนะครับวันนี้บริษัทไม้เมืองลบแลนด์สเคปแอนด์ดีไซน์นะครับโดยผมนะครับ จะมาขอเรียนชี้แจงกับทุกท่านนะครับในเรื่องของการปูแผ่นปูพื้นนะครับที่ทางบริษัทของเรานะครับปูให้กับลูกค้าซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาชี้แจงกันใน2รูปแบบด้วยกันนะครับก็จะมี การปูพื้นด้วยแผ่น blue sea นะครับและการปูพื้นด้วยแผ่นสแตมป์เพปของ Scg นะครับ ในส่วนของ blue sea นะครับ การปูนะครับเริ่มต้นที่ตารางเมตรละ 1,000 บาทนะครับ ในส่วนของScg เนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วย 1,500 บาทนะครับผมก็ ราคานี่แตกต่างจากลายโดยทั่วไปนะครับ เรามาเริ่มกันที่แผ่น blue sea นะครับแผ่น blue sea ก็จะเป็นลักษณะเป็นพื้นสแตมป์แบบนี้นะครับ โดยที่จะมีชั้นความหนาของปูนนะครับจะเห็นเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ผมตัดมาให้ทุกท่านดูนะครับเนี่ยถ้าดูแบบนี้เราจะเห็นชัด นะฮะมันก็จะเป็นพวก ปูนต่างๆที่เนื้อ ผสมมานะครับก็จะเป็นปูนผสมทรายแบบนี้นะครับโดย blue sea เนี่ยเขาจะมีเหล็ก เส้นด้านในให้ด้วยนะครับเป็นเหล็กเส้นด้านในแบบนี้นะฮะ ในส่วนของ เนี่ยก็จะมีลายที่อยู่ เป็นลายกันลื่นนะครับเวลาเราปูเนี่ยมันจะได้ไม่ลื่นนะฮะเพราะฉะนั้นความแข็งแรงคงทนเนี่ยมันก็ จะมีในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้มากเท่าอีกตัวหนึ่งที่ผมจะมาให้ดูนะครับนั่นก็คือแผ่นปูพื้น Scg นะครับแผ่นนี้นะครับผมตัดมาให้ดูนะครับ เนี่ยเป็นแผ่นลอนดอนของ Scg นะครับ ถ้าท่านสังเกตดูนะครับ แผ่นลอนดอนของ Scg จะไม่มีเหล็กนะครับ จะไม่มีเหล็กเส้นนะฮะจะไม่มีเหล็กเส้นแต่นะครับแต่เห็นไหมครับ เขาจะผสมหินนะครับแล้วก็ เป็นพวก ชั้นความหนาต่างๆเนี่ยความหนาของ Scg เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 เซนนะครับส่วนของ blue sea เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3 เซนนะครับลายต่างๆเนี่ยก็จะชัดสวยงามแบบนี้พร้อมทั้งมีการ เคลือบเงามาให้ด้วยอย่างดีแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับดูด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ของ Scg เนี่ยฮะจะเห็นชัดเลยว่าของ Scg เขาจะมีหินเพราะฉะนั้นความหนักนะครับความหนักต่างๆเนี่ย ของ Scg เนี่ยจะหนักอยู่ที่ประมาณ 11.5 นะครับ 11.5 กิโลนะครับ1แผ่นนะครับ 11.5 กิโลส่วน blue sea เนี่ย1แผ่นประมาณ 9-10 กิโลนะครับเพราะฉะนั้นความแข็งแรงเนี่ยไม่ต้องบอกอยู่แล้วนะครับ Scg จะแข็งแรงกว่าอยู่แล้ว จึงทำให้นะครับ แผ่นปูพื้นของ Scg เนี่ยจะแพงกว่านะครับ เพราะว่าคุณภาพของเขาเนี่ยได้มาตรฐานมากกว่าเนี่ย เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยจากประสบการณ์นะครับที่ผมได้ปูมาเนี่ยก็จะ ของ blue sea เนี่ยเวลาเราเคาะนะครับ จะใช้ค้อนยางเคาะไปตามจุดต่างๆ เพื่อให้เขาเรียบเนียนเสมอกันเนาะ ตามขอบของแผ่นแต่ละแผ่นเวลาชนกันเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่มี ของ blue sea นะฮะเอา blue sea ก่อน เวลาชนกันแบบนี้มันจะมีร่องนะครับ ด้วยความที่ เขาไม่ได้ออกมาจากบล็อกเดียวกันเนาะมันก็จะดูเวลาปูเนี่ยมันก็จะไม่ชิดเหมือนกับ Scg อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ ไม่ได้อวย Scg นะ แต่ว่าก็คือด้วยความสัตย์จริงนะครับ จากการประสบการณ์การปูมาแล้วนะครับ หลายต่อหลายงานด้วยกันนะครับ ก็เวลาปูของ Scg เนี่ยจะเข้าฉากเข้าแนวได้ดีกว่านะครับ ความคมอะไรต่างๆ จะชัดกว่านะครับ เพราะฉะนั้น มูลค่าแรงต่างมันก็จะราคาจะค่อนข้างสูงกว่าในท้องตลาดนะครับ ส่วนราคากลางโดยทั่วๆไปนะครับของ blue sea เนี่ยตกแผ่นละ 85-95 บาทนะครับ บางร้าน นะครับ ส่วน Scg เนี่ยราคา 95 จนถึง 120 บาท นะครับ แล้วแต่ลายนะครับ แล้วแต่แบบ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะฮะว่าราคา 1,000 บาทกับคุณภาพแบบนี้นะครับ กับราคา 1,500 บาท กับคุณภาพของ Scg ซึ่ง ขยับ step ขึ้นมา ถามว่า 1,000 บาทปูได้ไหมปูได้ครับ ผมก็รับปูนะฮะแต่ถ้าอันนี้ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าหน้างานถ้า ในลพบุรีเนี่ยผมจะรับอยู่นะครับ20 ตารางเมตรก็รับ นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น ต่างจังหวัดนะครับ ขอเป็นเปิดที่ 35 ตารางเมตรเป็นต้นไปนะครับ อันนี้ถึงจะเปิดงานให้ได้นะครับ ก็ต้องเข้าใจผมนิดนึงนะครับ เวลา ถ้า ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงนะฮะด้วยความที่แผ่นของ Scg เนี่ยความหนักมันเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาขนเนี่ยต้องใช้รถเฮียบเป็นขน นะครับ ถ้าเป็นรถกระบะก็ต้อง 2 ตันขึ้นไปนะครับ ถึงจะขนได้นะครับ ถ้าเป็น100แผ่นก็ตีถ้าประมาณ11 โลตีถ้า12 โลครับ แผ่นละ 12 โล100แผ่นก็1,200กิโลแล้วใช่ไหมถามว่าถ้า ความกว้างของตารางเมตรจำนวนเยอะ1ตารางเมตรนะครับ1ตารางเมตรจะใช้ประมาณ 6.25 แผ่นต่อ1ตารางเมตรนะครับในทุกๆแผ่น ขนาด40คูณ40นะครับจะใช้ระดับนี้เหมือนกัน นะครับ ก็ในส่วนของ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อตรง add ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็ add ไลน์มาคุยส่วนตัวกันก่อนได้ว่าจะสอบถามกันได้ คุยเข้ามาทักสอบถามได้ว่า เข้ามาปรึกษาได้นะครับว่าจะเอาแบบนี้ดีไหมจะเป็นแบบนี้ราคาเท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะมีหลากหลายแบบให้ลูกค้าได้เลือกครับ ยังไงก็ขอขอบคุณแล้วก็ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ